ไม่เอาเพื่อนนะแกจะเอาผู้ชายหาแฟนคือตอนนี้
ใช่ขอผู้ชายแบบ100 คน
<laughs> มีสเปคในใจไหมว่าแบบชอบผู้ชายแบบไหนหรือ
ชายแท้วัย60เล็บเจลติดขนตาปลอมมีปะ คือล้อเล่นล้อเล่น
สเปคยากจังเลยครับคนสวยเขาบอก
มีเมียแล้วลูกติดไม่เอานะคะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่
เลี้ยวหน้าใจไม่มีใครสนใจ
พระพระทำงานด้วยค่ะ
เลี้ยวหนาดนอนตะแคงสัตว์เลี้ยงขั้น1แต่หัวใจผมขั้น10นะคะอุ้ย
นี่
ได้เลยแต่ตอนนี้เพื่อนตายหมดเลยเนาะล้มระเนระนาด <laughs> มีคนบอกว่าให้เลียวหนาดเอามีดบาดดอลล่าหน่อยใจเย็นใจเย็นนะ
นี่
<laughs> อ๋อแต่ผมเป็นแอดไงเดี๋ยวผมเอามีดบาดดอลลาร์ให้
เออ ใช่ใช่ใช่
ระหว่างมอลล็อกกับกิฟเฟนนะฮะชอบพี่ไหม <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่คอย
ไม่เกี่ยว
ไม่มีในเมือง
เราคิดว่าความรักนี่คืออะไรครับ
ตับไตไส้พุงมั้งคะ
ความรักคือแบบ นี่มันเพลงเนาะคุ้นๆจัง
ขอทราบอายุหน่อยค่ะ
ยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลยอะครับ
8 ขวบ
เฮ้ยประมาณนั้นครับใกล้เคียง
เกิน ฉันมีลูกป้า8 ขวบเนี่ยเอาด
<laughs>
ี
คุณซนเห็นแสงไฟที่มันอยู่ตรงพื้นปะมันยังไม่แยงตาผมเท่ากับความน่ารักของพี่เลย
เอาจริงพี่ไม่เห็นแสงไฟอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
แต่ว่าถ้าคุณโดล่าเรียกพี่ไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะครับ
ๆ
เอ้ย
ที่รักค่ะ
คือเรียกเลยคือเรียกแล้วหนึ่ง
ดันหน่อยเร็ว
คือหนุ่มต้องจีบสาวนะคะสาวเราต้องใจเย็นมีคนแอบเปิด
อ๋อ
Google ครับอาจารย์อย่าให้รู้อย่าให้อาจารย์รู้แล้วกันว่าเป็นใครอ่ะอยากหาเนื้อย่างบ้างจังครับเนื้อคู่เนื้อคู่
ใช่ เนื้อคู่ครับเนื้อคู่ไม่ใช่เนื้อย่างรักผมนี่อาจจะอยู่ที่พอนเทล่านะครับแต่รักคุณดอลล่าร์ตอนนี้ผมอยู่ที่ใจนะฮะ
เฮ้ยโดนสดแล้วหนึ่ง
เอ้ย
สาวโสดเลือกเลยค่ะคิดว่าคนไหนตรงสเปคมากที่สุดที่เราเล่นมาลงดันกิจกรรมวันนี้ชอบใครมากที่สุด
เลือกใคร คนนั้นก็คือ
คือ
เลี้ยวหนาดเลี้ยวหนาดแล้วกันค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
หนุ่มโสดผู้โชคดีคือหนุ่มโสดเบอร์1ที่ยิงมุกเข้าครั้งแรกคือมันอาจจะโดนใจด้วยอะไรด้วยแล้วเป็นแบบอบอุ่นขี้เล่นด้วยมันโดนใจสาวโสดนะคะตอนนี้กดติดตามกันหรือยังอยากให้หนูนะคะไปโผล่ที่พอนเทล่าไหนหรือมอลล็อกหรือเซิร์ฟไหนนะคะสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวไปป่วนทุกเซิร์ฟทุกแนวแน่นอนเราเจอกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะอย่าลืมนะคะเจอกันทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เขินมาก
เจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายกันนิดนึงขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับความขวัญขอบคุณสำหรับใจด้วยนะจ๊ะ